ดีเจอ้อมค่ะ เรื่องราวของคุณผู้ฟังเยอะแยะมากมายที่ส่งมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าต้อมเปิดเพลงอันดับที่ 13 ไปสำหรับชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ ซึ่งคุณผู้ฟังชอบตัวเองหลายตอนมาก บางคนชอบตอนออกกำลังกาย บางคนชอบตอนอยู่กับเงิน บางคนชอบตอนนั่งอยู่หาดทราย มันมีความหลากหลายของเราการที่เราชอบตัวเอง แต่ดีที่สุดคือเราได้ชื่นชมและได้ชื่นชอบตัวเราเอง อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราจะได้มีความภูมิใจ มีความมั่นคงในตัวเองคุณผู้ฟังบางทีเราไม่ต้องไปรอให้คนอื่นเขามาชอบเราหรอก เราชอบตัวเองได้ เบื้องต้นถ้าเรายังชอบและยังยอมรับตัวเองไม่ได้ เบื้องกลางและปลายอาจจะลำบากนะคะ แล้วเรามาต่อกันที่นั่งโง่ๆริมทะเลนะคะ เราคงต้องเป็นแฟนกันของน้องพันธุ์ซ้อมเอาไว้สำหรับใครจะไปดูคอนเสิร์ตอ้อมก็ให้ซ้อมไปเรื่อยแหละอ้อมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นก็จะร้องเพลงอะไรบ้าง แต่ซ้อมเอาไว้ก่อน ซ้อมให้มันแบบคุ้น sound อะไรแบบนี้กันไปนะคะ และใครที่ยังไม่มีบัตรก็ซื้อบัตรซะเพราะบัตรจะหมดแล้วนะคะรอแค่จ่ายตังค์มองจากดาวอังคารก็รู้นะคะ เจ้าชู้และปิดท้ายที่วีนัสค่ะ4โมงเย็นกับอีก 29 นาทีชั่วโมงที่แล้วเราบอกกันว่าเวลาคุณผู้ฟังส่งข้อความมาแล้วฝึกว่า แยกเรื่องของที่จะเล่าและเรื่องของอารมณ์ ไม่ใช่เพราะว่าคุณผู้ฟังทำอะไรไม่น่ารักกับอ้อมนะคะ ขอบคุณมากๆที่ส่งมาด้วยความเป็นห่วงแล้วออกตัวขอโทษอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลย ที่บอกว่าให้ลองฝึกเพราะว่าจริงอยู่มันอาจจะมีคนที่กระแทกอารมณ์มาทางอ้อมมีอยู่แล้วบ้างนะคะ แต่ก็อยากจะบอกเขาว่าถ้าคุณผู้ฟังไม่ใช่คนนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสสิไม่เป็นไรเลย แต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วง ถามว่าการฝึกเล่าเรื่องที่แยกกับอารมณ์ข้อดีมันคืออะไร เพราะว่าถ้าทุกครั้งที่เราเล่าแล้วเราเล่าแล้วเราใช้อารมณ์ทุกครั้งอะสิ่งที่เล่าออกมา คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าสิ่งที่มันออกบ่อยกว่าข้อเท็จจริงอะคืออารมณ์ แล้วพออารมณ์ที่มันไม่ดีส่งถี่ๆทุกครั้งหรือส่งทุกครั้งที่เล่าอะ มันจะกลายเป็นว่าอารมณ์นั้นถูกขยี้ถูกปะมันไม่ใช่เล่าที่แฟกต์หรือว่าข้อเท็จจริงหรืออะไรแล้วนะถูกไหมคะแต่ถ้าเราแยกเล่าแล้วเราเอาแค่ข้อเท็จจริงแล้วเราไม่ได้ผสมอารมณ์แล้วรู้อารมณ์ตัวเองในขณะที่เล่าอ่ะ มันเล่า ไม่กี่ครั้งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเจือและอารมณ์มันก็จะจางความขุ่นมัวอย่างน้อยมันก็จะหายไปเพราะบางทีสังเกตยิ่งเล่ายิ่งวนยิ่งเล่ายิ่งวนมันมีผลกับอารมณ์เหมือนกันนะคะเพราะว่า อารมณ์มันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากคุณผู้ฟัง บางคนจะบอกว่าโอ๊ยเข้าวัดแล้วต้องไม่มีอารมณ์เดี๋ยวถ้าเข้าเขตวัดแล้วไม่มีอารมณ์นี่ไม่อยากเดินออกมาจากวัดเลยนะเพราะว่าอารมณ์ขึ้นง่ายจะตายต้องบอกไว้ก่อนว่า อย่าไปพูดเลยว่าโอ๊ยบวชแล้วโอ๊ยศึกษาธรรมโอ๊ยไปปฏิบัติธรรมยังไงยังไงมันยังโมโหอยู่ มันคนมันก็คือคนแหละคุณผู้ฟังอารมณ์มันก็ต้องมีถูกไหมเพียงแต่ว่าเขาฝึกไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่มันถูกฝึกเพื่อ ให้เรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์นั้นได้หรือระงับมันให้เร็วที่สุดแต่มันไม่ใช่ทำได้เยอะขนาดนั้นหรอกใครที่ทำได้ก็ถือว่าโชคดีจริงๆนะเก่งเพราะว่าอะไรความเสียหายความสูญเสียมันจะเกิดน้อยกว่าคนที่คุมไม่ได้ถูกปะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปชี้หน้าบอกคนอื่นว่าเข้าวัดแล้วทำไมยังอารมณ์เสียอยู่อ้าว ถ้าวัดมันเปลี่ยนได้ขนาดนั้นไม่ต้องมีแล้วคุกน่ะ บ้านเราก็ก่อด้วยวัดสิประเทศเนี้ยวัดเยอะจะตายแล้วอารมณ์เป็นยังไงยิงกันตามถนนนั่นแหละวัดไหมล่ะ ใช่ป่ะวัดใจไม่ใช่วัดอารมณ์ศึกวัดใจปุ้งอย่างนั้นไม่ได้นะคะซึ่งก็มีข้อความมาขอคำแนะนำจากอ้อมแล้วอ้อมจะช่วยอะไรได้วะเนี่ยเป็นห่วงจังบอกว่าขอคำแนะนำหน่อยค่ะคุณอ้อมคือเราเข้าไปเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวเพิ่งมารู้เมื่อ5วันก่อนเราอยู่กันมา10เดือนแล้วเรารักเขามากเขาขอให้เราอยู่ต่อแต่เราก็รับไม่ได้ แต่เรารับสภาพความใจสลายของตัวเองตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะคิดเรื่องไม่อยากอยู่แล้วทุกชั่วโมงเลยไง ก่อนอื่นนะคะ มันมีประโยคที่บอกว่าแต่เราก็รับไม่ได้ก็อันเนี้ย ก็นั่นแปลว่าตัวคุณเองรู้แล้วล่ะว่าอะไรคือสิ่ง ถูกผิดควรไม่ควร ใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องรู้สึกว่า ชื่นชมนะที่รู้แล้วก็ดูอ่านเท่าที่อ่านเท่านี้ ดูทรงว่ากำลังพยายามอย่างมากและอ้อมเอาใจช่วยเพราะว่ามันยากมากเลยค่ะ เราผูกพันกับใครมา10เดือนเนี่ย และยิ่งช่วงโปรโมชั่นร้อนแรงเนี่ย มัน เหมือนแบบดื่มด่ำหัวทิ่มเลย แล้วอยู่ๆมา เหมือนโดนผลักไสอ่ะ เพิ่ง5วันอ่ะแผลมันยิ่งกว่าเรียกว่าสดอีกค่ะถ้าแขนนี่ก็เรียกว่าตัดแขนกันแทบจะขาดและยังไม่ได้เริ่มต่อเลย ก็ไม่ง่ายแต่การที่เขาขอให้เราอยู่ต่อมาร์กตรงนี้ไว้หน่อยก็ได้นะคะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเราจะไม่อยากเห็นเขาทุกข์เลย ใช่การที่เขาทิ้งให้คุณออกมาอยู่คนเดียว คุณอาจจะทุกข์กว่าแต่ระยะยาวอ่ะคุณจะสบายกว่าคุณอยู่กับความรู้สึกผิดได้ไหมอะคะ ถามจริงๆและถ้าวันนี้คุณอยู่กับความรู้สึกผิดได้คุณเริ่มอยู่กับความรู้สึกผิดได้อะ ไม่เป็นไรเขามีคนอื่นก็มีไปเถอะฉันจะอยู่ ถ้าคุณทำเรื่องนี้ได้ครั้งหนึ่งคุณจะทำได้อีกกี่ครั้งหรือเปล่าอ๋อไม่แน่ใจเพราะว่าจากประสบการณ์อันนี้ขออนุญาตแชร์นิดนึงเมื่อไหร่ที่เราฝึกทำอะไรแบบนี้ได้สักครั้งหนึ่งมันจะมี2 3หรือการทำนั้นมันจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นเสมอเพราะความคุ้นชินของพฤติกรรม ในเมื่อตอนแรก10เดือนแรกก่อนหน้านี้5วันเราไม่รู้อ่ะก็ยกยอดให้ว่ามันไม่ผิดหรอกแล้วเราโดนหลอกอะเนาะ แต่พอเรารู้แล้วอะ ถามตัวเองว่าเลือกอะไรไม่มีอะไรที่จะไม่เจ็บปวดค่ะคุณผู้ฟัง ไม่มีอะไรมันไม่เจ็บปวดหรอกมันจะเจ็บปวดเพียงแต่มันก็เหมือนบีบสิวอะ ตอนแรกมันอาจจะแบบหนองเสียวเจ็บทุกอย่างแล้วมันก็มีช่วงแผลขลุกขลักขลุกขลักอะค่ะ แต่วันหนึ่งมันก็จะหายแต่ถ้าเก็บสิวเอาไว้อย่างนั้นรับประกันอะไรไม่ได้เลยอะ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของความรักมันต้องเป็นเลขคู่นะคะมันไม่ใช่เลขคี่ เพราะว่าถ้าความรักเป็นเลขคี่ทีนี้ขี้จริงๆ
EFM.